เลาะเบิ่งตลาดอัตตปือ
ไปกันนางนางเมื่อนางมันออกค่ะ ต้องสามชั่วโมงบ้าร่างเขาเดี๋ยวนี้เขาเมื่อ
โอ้
มาก็มาจอดรถรถเป็นลมค่าเท่ออกทำไม่อยากให้
อิหยังนี่ กระรอก
โลไหนก็โลละ
โอ้แสนแปด
ประมาณสองร้อย
ชมตลาดอัตตปือ โอ้ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ตลาดสดอัตตปือ บ่มีบ่ผักซี่ ได้แล้วบ่ ฮะ โอ้อันนี้ปลาปลากดเบ้ย ปลากดตลาดอัตตปือบัดนี้ บ่มีบ่ผักซี่ อยู่ไส อยู่ไสผักซี่ โอ้ตั้งบ่มี ทางนี้ก็บ่มี ทางนั้นก็บ่มีไปทางนี้ ไปทางนี้ โอ้ร้อยร้อยเก้าสิบเกือบสองร้อย แพง ทั้งคนไปแล้วบ่ เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่งทางนี้ ปลาปลาข้าวเพิ่งไปยังนี่ ปลาข้าวยักษ์โอ้ปลาปลาแข่ก็มีตัวนี้
ปลาแข่ก็มีปลาครึ่งก็มี ปลาเพียก็มี
อืมโอ้ยปลาข้าวใหญ่ ปลาข้าวของคือปลาข้าวเซ่
ข้าวนำเซ่
โอ้ ปลาข้าวน้ำเซ่